เอาละครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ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 วันนี้นะครับผมทุกคนบอกก่อนเลยว่าผมจะมาทำการรีวิวนะครับของ Limited Edition นะครับผมที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยถ้าพูดกับภาษาชาวบ้านก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมาขิงใส่ทุกคนนะครับ แต่ผมอยากขิงมากๆนะไม่รู้ทุกคนอยากฟังหรือเปล่านะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมว่าค่ายสุดรักของพวกเราเนี่ยหรือก็คือหรือไม่ได้เป็นแค่ค่ายสุดรักของผมคนเดียวนะครับก็คือค่ายสยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยค่ายนี้เนี่ยเขามักจะมีโปรโมชั่นนะครับรวมถึงพวกของทงของแถมต่างๆนานามากมายนะครับเวลาที่คุณไปซื้อของเขาเนี่ยไม่ว่าจะโปสการ์ดนะครับผมหรือว่าจะเป็นการ์ดแดงนะครับหรือว่าจะเป็นโปสเตอร์ไม่ใช่แล้วครับในคนละค่ายซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ถือเป็นของแถมที่แถมกับหนังสือการ์ตูนมาเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดถามว่าพวกนี้เนี่ยมัน limited ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเฉยๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อในช่วงเวลาที่เขาแถมเนี่ยทุกคนก็จะได้ตามนั้นนะครับแต่ นะครับผมมันจะมีของที่แบบเป็น super rare ยิ่งกว่านั้นนะครับที่ถึงคุณจะมีนิ้วระดับความไวแสงแค่ไหนนะครับหรือจะมีเงินมากมายเพียงใดเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อได้จากสำนักพิมพ์โดยตรง นั่นก็คือของรางวัลนะครับผมสุด limited ที่จะสุ่มเฉพาะผู้โชคดีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับซึ่งของ2สิ่งนี้นะครับผมที่ผมได้มาเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในบรรดาของที่ rare มากๆเหมือนกันนะครับเอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะมาดูกันทีละอันเลยละกันนะครับเริ่มจากอันแรกก็คือเป็นปกพิเศษนะครับของกินทามะ มังงะแก๊กระดับความฮา10กะโหลกนะครับที่ประกาศเล่มจบเป็นเล่มที่77นะซึ่งเล่มจบเนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เขาประกาศขายเล่มจบแล้วก็สุ่มผู้โชคดีนะว่าใครจะได้ปกพิเศษไปเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นมังงะเรื่องเดียวนะครับในชีวิตผมที่ทำให้ผมเนี่ยฮาแบบฮากากอะทุกคนฮากากแบบต่อหน้าสาธารณชนและทารกำนันต่างๆเนี่ยผมจำได้เลยตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงผมประมาณม.4 ม.5 ตอนนั้นผมไปเรียนพิเศษอยู่ที่ตึกอาจารย์อุตรงพญาไทโอ้โห มันเป็นช่วงที่แบบ มันเป็นช่วงที่แบบเรียนคาบต่อแต่ละวิชาพอดีนะสมมติว่าแบบเรียนเคมีจบแล้วต่อไปต้องรออีกชั่วโมงนึงเพื่อไปเรียนชีวะต่ออีกที่นึงอะไรประมาณเนี้ยอ่ะผมก็จะไปนั่งรอเว้ยซึ่งแต่ก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมแต่ว่าที่ชั้น3น่ะมันจะมีร้านเครื่องเขียนเว้ยทุกคนแล้วด้านหลังของร้านเครื่องเขียนอ่ะเขาจะขายหนังสือการ์ตูนเว้ย ผมก็ชอบไปซื้อจากร้านนี้แหละประจำนะครับผมแล้วก็จะไปอ่านที่ food court บ้างที่นั่งรอบ้างอะไรประมาณนี้นะตอนนั้นผมจำได้เลยผมไปซื้อกินธรรมะมาแล้วก็ไปอ่านแถว food court อ่ะ แล้วคือมันเป็นตอนที่แบบโอ้โห ผมยังจำได้เลยว่าตอนนี้มันเป็นตอนที่คุณกินเนี่ยต้องไปตัดผมให้พระราชาเว้ยทุกคน แล้วมันแบบคือมันฮามากอ่ะพวกคุณ มันฮาจนผมอยากให้คุณไปดูกันเองนะคือถ้าผมเล่าไปเนี่ยมันจะไม่ฮาเท่าพวกคุณไปดูเองแน่นอนซึ่งผมหามาให้แล้วมันจะอยู่ในอนิเมะนะครับตอนที่152นะคือตอนที่ผมอ่านเนี่ยผมฮาจนแบบโต๊ะข้างๆที่เขาเป็นผู้ปกครองอ่ะที่เขามานั่งรอลูกหลานเขาเนี่ยเขามาสะกิดแล้วบอกเฮ้ยหนู หนูเป็นไรไหมเนี่ย <laughs> คือเขานึกว่าผมนั่งร้องไห้ทุกคน คือทุกคนนึกออกไหมคือเวลาเรากั้นขำแบบสุดๆแต่เราไม่อยากให้ใครรู้เนี่ยเราก็ต้องแบบเอามือกุมท้องใช่ไหมแล้วก็แบบเอาหน้าฟุบลงกับโต๊ะทุกคน <laughs> ผมยังจำ moment ได้อยู่เลยคือแบบอย่างอายนะซึ่งก็เรียกว่าผมมี moment กับเรื่องนี้เยอะมากๆเหมือนกันนะครับผมพี่สยามเขาก็ทำสมกับเป็นปกพิเศษเลยนะอันนี้จะเป็นพลาสติกที่เขาเอามาหุ้มปกพิเศษอีกทีนึง ผมว่า สวยมากนะครับผมซึ่งก็มีข้อความของอาจารย์ฮิเดอากิโซราชินะครับที่เป็นผู้แต่งกินทามะเขียนไว้ด้วยว่าต้นฉบับครั้งสุดท้ายและชีวิตนักเขียนการ์ตูนจบลงแล้วก็อุ๊ยผมใครเอาละครับของชิ้นแรกผ่านไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ของ limited ชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าของเรื่องนี้เนี่ยเป็นของล่าสุดที่ผมอยากได้มากๆทุกคนนั่นก็คือเรื่องเต็ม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  โอ้ทุกคนใช่แล้วครับก็คือเรื่องโกลเด้นกระบุยนั่นเองนะครับมังงะที่ tie-in การท่องเที่ยวของเกาะฮอกไกโดเข้าไปได้แบบแนบเนียนสุดๆเรียกได้ว่าอ่านจบนี่อยากจะไปเกิดเป็นหมีที่ฮอกไกโดกันเลยทีเดียวซึ่งนี่ก็สุ่มผู้โชคดี300คนเหมือนกันนะครับไหนๆขอดูเป็นบุญตาซิว่ามีอะไรบ้างนะอย่างแรกนอกจากปกพิเศษที่โคตรเท่แล้วเนี่ยก็คือโอ้โหเขาน่าจะใส่ตัวละครทุกตัวที่มีเนี่ยใส่ลงไปหมดเลยเนาะสวยมากๆนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเป็น โปสการ์ดนะครับโปสการ์ดรู้สึกจะมี3ใบแกะได้ไหมเนี่ยอ๋อแกะได้แกะได้แกะตรงนี้แกะตรงนี้แกะตรงนี้ โอ้โห ยังสวยอะทุกคน โอ้โห โอ้โห โอ้โหความ limited นี่มันดีอย่างนี้นี่เอง เด็ดมากนะครับผมไหนดูซิข้างหลังเขียนว่าไง คันโทโอโรวายาคุซักโน อะไรวะเนี่ยผมแปลเลยแล้วกัน <laughs> ไม่มีสิ่งใดที่ถูกส่งลงมาจากสวรรค์โดยปราศจากคุณค่า โอ้โห มาถึงก็เล่นคำคมเลยครับ เอาเรื่องว่ะสวยไหมทุกคน ผมว่าสวยมากเลยนะ ขอดมกลิ่นที โอ้กลิ่นความเป็น limited ผมนี่ยังชอบหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยในผมเคยบอกว่าผมไม่เคยสุ่มได้ไงแล้วผมเอาเซตพวกนี้มาจากไหนเนี่ยหรือว่าผมไปสอยมาจากพวกกลุ่มมือสองนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโกลเด้นคามุยนะครับปกพิเศษหรือว่าจะเป็นกินธรรมะนะครับผมทั้ง2อันนี้นะครับผมยืมเพื่อนมาทางนั้นนะครับจริงๆเพื่อนผม ทุกคนเชื่อไหมเพื่อนผมอะคนเดิมนะครับผมก็คือคุณบุ๊กนั่นเองมันไม่เคยซื้อเรื่องพวกนี้เกินเล่มหนึ่งเลยเว้ยทุกคนโคตรโชคดีนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครเกิดมาพร้อมมี skill luck 99ติดตัวเนี่ย เพื่อนผม แน่นอนถ้าทุกคนจำกันได้นะถ้าทุกคนจำได้แต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดใครทันจะรู้ว่าพี่สยามเนี่ยเขาเคยขายเซตมหาเวทผนึกมารเล่ม18กับเล่ม19นะครับที่มันเป็น special set อะทุกคนที่ทุกวันนี้เล่ม18แบบ special set เนี่ยเขาแทบจะร้องขอให้แบบเฮ้ยมาช่วยกันซื้อหน่อยเถอะผมไหว้ละครับอะไรประมาณนี้แต่ก่อนนะต้องสุ่มชิงโชคนะเว้ยทุกคนไม่ใช่แค่มีเงินก็ซื้อได้นะครับซึ่งเพื่อนผมมันก็ได้สิทธิ์ซื้อก่อนชาวบ้านเหมือนกันแล้วก็ทั้งกินธรรมะทั้งโกลเด้นคามุยก็ได้อีกผมไม่รู้เลยว่าแบบจะบอกว่ามันโชคดีหรือว่าผมโชคไม่ดีก็ไม่รู้ <laughs> แต่ก็โอเคนะครับต้องขอบคุณเพื่อนรักของผมด้วยนะครับที่อนุญาตให้เอาของพวกนี้เนี่ยมาแจกทุกคนในช่องนะครับผมโดยเราจะมาร่วมสนุกกันนะครับผม <laughs> หยอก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 นะครับผมก็ผมยืมของเพื่อนมาขิงเฉยๆนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ใช่ของผมหรอกเดี๋ยวผมรีวิวเสร็จก็ต้องคืนเพื่อนไปนะครับผมแต่แค่อยากเอามาโชว์ให้ทุกคนดูว่าของมันเป็นยังไงนะวิธีการที่พี่สยามเขาส่งมามันเป็นยังไงมีเคลือบใสตรงปกพิเศษหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ถือซะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเอามาขิง จะบอกว่าขิงก็ไม่ถูกเพราะมันก็ไม่ใช่ของผมเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าก็เอาไว้ทุกคนดูสนุกสนุกกันแล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ